บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกๆ ท่าน FC ไปนะครับผม ฝนตกเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับผม FC นะ ไปเบิ่งปลาในสวิงเฮาเช้านี้นะครับผม มื้อเช้านี่ก็เบิ่งนะครับ เบิ่งแล้ว มื้อเช้า ช่วงเช้า เช้ามืดก็ลงไปเบิ่งเลยล่ะ ได้ปลาน้อยเดียวนะ ปลายังบ่ทันลงนะครับ เดี๋ยวมาลงเบิ่งอีกรอบนึงว่าเป็นจังไดนะครับผม FC นะ ฝนตกพายุมานะครับ FC พายุอย่างนี้ อย่างนี้ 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 เห็นว่านะครับ เบิ่งปลา เบิ่งนี่ปลานำกัน ปลาในนาข้าวนะครับผม FC นะ ปลาในนาข้าว นี่ เดี๋ยวเฮา มีอยู่สองบ่อน สามบ่อน โอ้ สามบ่อน นี่ มื้อเช้าก็เอาหอยออกมาแล้วนะครับ หอย เต็มอันเนี้ยหอย โอ้ นี่ มาหอย โอ้ย ปลาตอมหน้า ก้อนน้ำไหลๆ อยู่ครับ ปลาตอมไหลอยู่นะครับผม แต่ปลาสิลงอยู่นี่นะครับผม เบิ่ง โอ้ ดำขี้มี่อีกทีนะ ปลาดำขี้มี่ บ่ส่ง น่าสิหลาย บ่ส่ง โอ้ ปลาค่อ ค่อโดด โอ้ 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 เออ เดี๋ยวพี่เบิ่ง โอ้ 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 บักหลายสินะ โอ้ โอ้ย ปลาลงครับ ปลาลงแล้ว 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 ปลาเริ่มลงหลายแล้วสินะ ปลาเต็ม ปลาเต็มเลย โอ้ โอ้โห ครับผม ครับ อายะ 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 ยาสิน ยาสิน นะ อายะสิน โอ้โห โอ้ย เต็มเต็มผมนี่ เต็มแค่มันนี่ โอ้ย โอ้ย สวยไหมเอ้ย สวยไหมเอ้ย ไปเอาตะกร้ามาอีกแล้วมันนี่ เป็นแนวเนาะ อ๋อ สีเต็มเลยนะ เออ โอ้ โอ้ มันมาแล้ว ปลามาแล้ว ปลามาแล้วครับผม ปลามาแล้ว ปลามาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว <laughs> มองเดียวเต็มคุแล้วนะครับผม ตายแล้วบัดนี้ โอ้ เบิ่งนี่ ข้างหน้านี่เต็มหั่นนี่ ยังทันลงนี่ <laughs> โอ้ย ยังเหลืออีกสองที่นะครับ สองที่ โอ้ โอ้ย <laughs> โอ้ย พ่อแม่เอ้ย คือหลายครั้งหลายแน่ที่เราไปหน่อย พ่อแม่เอ้ย เออ เอา เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นก่อน ไปดูเฉยไอ้สินั้น แต่ก็บ่มีแนวใส่แล้ว มันเต็มแล้วนะครับผม เต็มคุถังแล้ว เดี๋ยวค่อยขึ้นไปเอาแนวใส่ใหม่ ไปชมก่อน พาเอฟซีไปชมก่อน จังบ่เสียเที่ยวนะครับผม เอฟซี ไป ยาว มาดิ ดูตัวนี้อีกนะครับ ถ้ามีคือบ่มีใส่แล้ว เต็มมายะแล้วนะ น้ำห้วย เฮ้ย ว่าน้ำไหลตะถาดเลย โอ้ย ฮะ คืออะไรตัวนี้ โอ้ คือพี่น้อง คืออยู่เด้ คืออยู่เด้ โอ้ มีปลา โอ้ บ่หลายครับนี่ นี่บ่หลาย มีอยู่แต่ว่าบ่หลาย ยังบ่หลายเลยครับ ยังบ่หลาย เนี่ย เอานี่ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลังนะครับผม โอเคนะ จะมีปลาเต็มอันเนี้ยในเอฟซีนะ ปลาเริ่มลงครับ ลงหาสวิงแล้วนะครับผม ปลา มวลปลามหาศาลเริ่มลงมาแล้วนะครับผม เอฟซี ครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ